แล้วแกมากับใคร
มึงอยู่พักเดียวกับกูไปก่อนช่วงเนี้ย
ฉันไม่ชอบสคช
คสช คนส่งชามเนี่ย
แกมากับใครเนี่ย
นะ
มากับใคร
เอ้า
นะเห็น
มาคนเดียว
มาคนเดียวเลยฉันเดินมาเห็นไอ้คนชุดส้ม
เฮ้ยนั่นสติไม่ดีไปคุยกับมัน
เฮ้ยเลยได้ใช้ได้ไอ้หนูขึ้นมาข้างบนนี่
ไปเรียนมัน ไปยุด
ครับพี่
มานี่มานี่มานี่
ไปยุด
เห็นไหมไอ้เต่าเขาก็ต้องเรียกกูมาคุยเนี่ยมึง
โชว์ ไปยืนกลางแดดเดี๋ยวไม่สบาย
ครับพี่
นี่
จะไปคุยกับมัน
ที่นี่คือกองอำนวยการ
ครับพี่
รับสมัครทหาร ซึ่งพี่นั้น เป็นทหารอยู่ด้วย
อ๋อ
นี่ยศใหญ่โต
ยอดเลยพี่
สนใจไปเป็นทหารไหมน้องมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็เงินทองมากมาย
จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นทหารมันก็คงเป็นความฝันของลูกผู้ชายหลายๆคนแหละครับพี่
มันก็จริง
ผมก็คือหนึ่งในนั้นเคยคิดอยากที่จะเป็นทหารเหมือนกันเมื่อเรียนจบแต่พอดีว่า ชีวิตของผมเนี่ย มันเจอกับเรื่องร้ายๆมีปัญหาเข้ามา
อ้าว
จนไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะได้มาสมัครทหารเลยพี่
นี่
แต่ในเมื่อวันนี้มันได้วนมาเจอกับทหารแล้ว
อาชีพทหาร
ก็ดีเหมือนกันครับผมก็อยากจะถามพี่ว่าเป็นทหารเนี่ย มันยากหรือเปล่าครับพี่
ไอ้น้องพี่จะบอกว่าการที่เป็นทหารมันเป็น ไม่ยาก
ครับ
นะ ถ้าเกิดว่าพี่เล่าเป็นขั้นตอนน้องอาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติของพี่โดยย่อให้ฟังนะตั้งแต่ที่พี่นั้นมาสมัครทหารจนทุกวันนี้มียศถาบรรดาศักดิ์ชีวิตเป็นเช่นไรบ้าง
ครับ
นะเมื่อก่อนตอนที่พี่จะมียศถาบรรดาศักดิ์นี่พี่ก็เดินเตะหุ่นไปวันๆเหมือนน้องนี่แหละ
ครับ
แต่วันนั้นพี่เห็นว่ากองอำนวยการรับสมัครทหารก็เปิดพอดีพี่ก็เลยไปสมัครพอสมัครปั๊บพี่จึงได้กินตำแหน่งเป็นถึงแม่
ครับ
ตายแน่แน่มึงต้องตายแน่แน่ถ้าตายแน่แน่แล้วมึงต้องตายแน่แน่ถ้ามึงบอกชื่อมันมึงต้องตายแน่แน่มึงต้องตายแน่แน่มึงต้องตายแน่แน่ ฟังจะฟังวัดไหนจะฟังวัดไหนจะฟังวัดไหนอย่าไม่บอกมัน อย่าบอกชื่อมันอย่าไม่บอกมันอย่าบอกชื่อมันอย่าไม่บอกมัน
เพื่อ
บอกชื่อมัน
ต้องการอะไร
ฉันทำงานอยู่นะ
รู้
แกอยู่เฉย
ครับ
เราร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
ๆอย่าสนใจพี่ทำงานอยู่มันคนสติไม่ค่อยดี
ก็นั่นมันไม่รู้จักกาลเทศะเขาคุยกันอยู่
เดี๋ยว
คุณประยุทธ์
จะเล่าให้ฟัง
คุณประยุทธ์
ว่าการเป็นทหารของพี่นั้นเริ่มต้น พลทหารก่อน
ครับ
พอดีเราเนี่ยทำการงานแล้วสร้างความดีความชอบ ขั้นมันก็เลยขึ้นมาเรื่อยๆนะมาเป็นหมู่เป็นหมื่นเป็นจ่าแล้วก็เรียกว่าเป็นหมื่นเป็นขุนจนทุกวันนี้นี่พี่จึงได้กินตำแหน่งเป็นถึงแม่
ถามชื่อมึง อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันมาเจอมึง มันตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่งเสร็จจากฆ่ามึง มันถึงจะมาฆ่ากูตายซะใครแล้วรอดตายซะใครแล้วรอดหนีมาตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอดทั้งกูทั้งมึง
ใครขอมึงร้องเพลงอ่ะ
แม่ครัว
แม่ครัวขอ บอกเลยว่าเดี๋ยวฉากหน้าน้องเต๋าจะร้องให้คนเดียวฉากนี้ฉันขอรับสมบัติอาหารก่อนอย่ายุ่ง
ไปบอกมันนะครับคุณประยุทธ์
ไอ้เต่า มึงนี่พูดไม่รู้เรื่องอย่าให้มีอีกเพลงนี้นะมึงเจอกูแน่ พี่พูดต่อเลยครับ
นี่
เสียลม
มันเรียกว่าชีวิตของพี่มันมีความประทับใจวันนั้น ข้าศึกมาประชิดติดหน้าเมืองไอ้น้อง
หมดเพลงแล้วนะ
หมด
อาจจะช่วยไม่ได้แล้วนะ
ไม่ต้องร้องดีแล้ว วันนั้นข้าศึกมาประชิดติดหน้าเมืองพอดีแม่เขาก็ป่วยไปไม่ได้ ด้วยความที่พี่ ขันอาสาไปเป็นแม่ทัพมีความเก่งกล้าสามารถชนะศึกกลับมาพระองค์ท่านเห็นความดีความชอบเลยแต่งตั้งให้พี่เป็นถึง ออกหลวงราชจตุรงค์ราน
โชคดีไม่ตายแล้วมีเพื่อนข้า แม่ทัพมนตรา ตัวข้าก็รอดเหมือนกันเออ
หลังแอนไป สมควร
หยิบไม้ไม่ทัน
มึงเฉยเลย
ต้องโดนซะบ้าง นี่มึงจะร้องอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ใจเย็นไอ้น้องอย่าอารมณ์เสียเป็นไงฟังจากประวัติของพี่แล้วฮะมีกระจิกกระใจจะเป็นทหารหรือเปล่าฮะ
ก็ดีครับพี่น่าสนใจดีอ่ะ
ชีวิตของพี่นะ
แต่ทีนี้ผมบอกพี่เลยดีกว่าที่ผมเข้ามาในเมืองเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นทหารหรอกพี่
อ้าวทำไมอ่ะ
พอดีว่าผมมีปัญหา กับคนในเมือง ซึ่งมันเป็นแม่ทัพอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยแหละครับ
ไอ้น้องมีปัญหากับแม่ทัพในเมืองเฮ้ยพี่เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์รู้จักทุกคนนะ ไอ้น้องบอกมาดีกว่าพี่อยากจะรู้ว่าไอ้แม่ทัพคนนั้นมันสร้างความแค้นอะไรให้กับน้องชายถึงต้องตามล่าถึงขนาดนี้
ถ้าพี่อยากรู้ผมจะเล่าให้พี่ฟัง
เดี๋ยวพี่นั่งฟังตรงนี้
คือผมมีพี่สาว และพี่สาวผมเนี่ย ได้ผัวเป็นแม่ทัพอยู่ในเมืองหลวง
อ๋อ
อยู่กินด้วยกันที่บ้านนอก จนพี่สาวผมนั้นตั้งท้อง และแม่ทัพคนนั้น มันจะต้องกลับวังหลวง มันให้สัญญากับพี่สาวผมเอาไว้ ว่า3 เดือนมันจะกลับมารับพี่สาวผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในเมืองด้วยกัน แต่พี่รู้ไหม ว่าพอครบกำหนด3 เดือนแล้ว มันไม่ยอมกลับมารับพี่สาวผมครับ
เฮ้ย มันก็เลวดิ แม่ทัพคนนี้นี่มันเลวจริงๆ
อย่าไปว่าแก
ว่ามัน
นั่งก่อน
แต่พี่สาวผมไม่ถอดใจ ตั้งหน้าตั้งตารอ6 เดือนแล้ว
เฮ้ย
จน9 เดือนคลอดลูกออกมายังไม่เห็นแม้แต่เงาหัวมัน จนชาวบ้าน เขานินทาว่าพี่สาวผมเสียหาย จนพี่สาวผมได้น้อยเนื้อต่ำใจ เลยตัดสินใจ ทิ้งลูกเอาไว้ พี่รู้ไหม ว่าพี่สาวผม เขาต้องหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ย ไอ้แม่ทัพคนนี้มันทำให้พี่สาวน้องต้องตายเหรอ แหมนี่มันชั่วจริงๆ
อย่าไปว่าแก
เล่าต่อน้อง
พอพี่สาวผมตาย ไอ้แม่ทัพคนนั้นมันก็กลับมาที่บ้านพอดี พอมันรู้ว่าพี่ผมตาย มันคิดที่จะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง แต่แม่ผมมันไม่ยอม มันเลยบอกกับแม่ผมว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมันเดือนละ 3,000 แม่ผมก็เลยตอบตกลงมันไป แต่พอรับหลังมันลงบันไดพี่รู้ไหม ว่าไอ้แม่ทัพคนนั้น มันส่งคนของมันมาลักเด็กไปครับพี่
เฮ้ย มีคนรักเด็กด้วย
ใช่ครับ
แหมไอ้คนรักเด็กนี่มันเหี้ยจริงๆเลวจริง
โอ้ย ปากดีโดนแทงไม่ให้ตาย
ๆแล้วไอ้คนรักเด็ก
ด้วยความเป็นห่วงหลาน แม่ผมไม่รีบวิ่งตามมันไปแบบไม่คิดชีวิต แต่สุดท้ายก็ต้องไปเจอพวกมันทำร้าย แม่ผมก็แก่แล้วจะเอาแรงที่ไหนไปสู้
แล้ว
สุดท้าย แม่ผมแกก็ต้องสิ้นใจตาย
เฮ้ยพอแล้วน้อง นี่ พี่แค่ฟังจากเรื่องที่น้องเล่า พี่อดโมโหแทนน้องไม่ได้เลยสมควรแล้วที่น้องจะต้องตามล่าไปทัพคนนี้เอางี้ พี่ก็มีความแค้น เหมือนกับน้องแล้วก็จะร่วมมือกับน้องด้วย ถึงกับความถูกต้อง ไปบอกมาว่าแม่ทัพคนนั้นมันชื่ออะไร แล้วพี่จะไปตามล่าบอกมันมาเลย
ความแค้นเนี่ย มันฝังใจผมมา20 ปีเต็ม และผม ก็จะต้องแก้แค้นกับแม่ผมไม่ได้
ดีมาก
ถ้าพี่รู้จัก พี่บอกผมเลยว่ามันอยู่ที่ไหน
จะบอกให้
ผมจะบอกให้พี่รู้ ว่าไอ้แม่ทัพ คนชั่วคนเลวคนนี้ มันชื่อว่าอะไร ถ้าผมเจอที่ไหน ผมจะฟันทับเดียวขาดสองท่อนเลยนี่
สองท่อนมันจะไม่สาใจอะไรวะอย่างนี้มันต้องสับเป็นสี่ท่อนแล้วก็เผา แล้วก็หมกป่ามันจะได้สาสมใจเอาเนื้อมันมาแกงด้วย
ไอ้แม่ทัพคนนั้น มันชื่อว่า แม่ทัพมนตราครับ
จะถวายไทยชโย
กูเหรอเนี่ย
เออ เขาบอกให้ชื่อนู้นชื่อนี้ไม่เอา อ่อนแล้ว
พี่ครับ
โอ้ยน้องเอ้ย
เป็นไรอะพี่
ใจหายอะสิ เป็นแม่ทัพก็จริงแต่มันก็ต้องกลัวมีดนะน้องนะ
เออ
โทษครับพี่ ไม่ได้ตั้งใจครับ
เออไม่เป็นไร เอ้ย ช่วงนี้มือไม้มันสั่นไปหน่อย